สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูโน้ตนะครับห่างหายกันไปนานอยู่พักหนึ่งนะครับวันนี้กลับมาละ วันนี้ครูโน้ตจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Minor Scale กันบ้างนะครับครั้งที่แล้วเคยพูดถึง Major Scale แล้วก็ที่มาที่ไปวันนี้เราจะมารู้จักกับ Minor Scale ว่ามันคืออะไรนะครับก่อนอื่นเลยจะแนะนำให้รู้จักกันว่า Minor Scale นั้นเกิดจากโน้ตตัวที่ 6 ของ Major Scale นะครับหรือเรียกตามภาษาดนตรีว่า Relative Key นั่นเอง เราเอาแบบภาษาไทยง่ายๆแล้วกันนะครับเราเอาเป็นญาติกันดีกว่า major จะมีญาติเป็น minor เราจำง่ายๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างกลับไปคีย์ C นะครับคีย์ C โน้ตตัวที่ 6 ของคีย์ C ก็คือตัวลาหรือตัว A นั่นเอง เอาละครับทีนี้แหละญาติของคีย์ C ก็คือตัวลาหรือตัว A เราก็เอาตัวที่ 6 เนี้ยมาเริ่มเป็นตัวที่ 1 แล้วก็ไล่ไปนะครับเราจะได้ Minor scale นะครับนี่คือเอาตัวที่ 6 ของ คีย์ C มาสร้างเป็น Minor scale ซึ่งเราเรียก scale แบบนี้ว่า natural Minor scale นะครับ เป็นคีย์อื่นดูบ้างนะครับเป็นคีย์อื่นดูบ้างสมมติเป็นคีย์ G นะครับเราย้อนกลับมาที่ G major scale ตัวที่ 6 ของคีย์ G นะครับก็คือตัว E หรือตัว มีแล้วก็เอาตัว E เนี่ยมาทำเป็นตัวที่1นะครับทีนี้ในคีย์ G เนี่ยมี key signature คือ F sharp 1 ตัวเราก็ต้องเอากลับมาใช้ด้วยเริ่มจากตัวที่ 6 ของ G คือ E นะครับ เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของการสร้าง natural Minor scale เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยนะครับว่าคุณไล่ major scale คีย์อะไรดึงตัวที่ 6 ตัวนั้นออกมานะครับแล้วก็ key signature มีตัวอะไรบ้างดึงกลับมาให้หมดมาใช้นั่นคือ natural Minor scale ทีนี้เรื่องราวของ Minor scale ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ Minor scale ยังมีปลีกย่อยอีก 2 แบบด้วยกันนะครับพอเราหา natural Minor scale เจอแล้วนะครับต่อไปก็คือ Hamonic Minor Scale นะครับ Harmonic Minor Scale ก็เริ่มกลับไปที่ A minor อีกครั้งหนึ่งนะครับ Harmonic Minor Scale จะมีอะไรบ้างโครงสร้างของมันก็จะมีโน้ตตัวลาหรือตัว A ขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวที่ 7 นะครับตัวที่ 7 คือตัว G เนี่ยก็ให้เป็น G sharp นะครับ จำง่ายๆนะครับ Harmonic คือตัวที่ 7 เนี่ย sharp นั่นเอง นี่นะครับนี่คือ Harmonic Minor Scale นะครับจำสูตรที่ง่ายเหมือนสูตรสำเร็จนะครับ Harmonic ก็คือ sharp 7นะครับคุณจะไล่ในคีย์ไหนคุณจำตัว sharp 7 ไว้นะครับต่อไป อันสุดท้ายนะครับเราเรียกว่า Melodic Minor Scale เอาล่ะทีนี้เป็นสเกลที่ค่อนข้างจะจำยากสักนิดหนึ่งนะครับ Harmonic sharp ที่ 7 นะครับแต่ว่า Melodic นั้นเราจะเพิ่ม sharp ตัวที่ 6 มา 1 ตัว แล้วก็ขากลับให้กลับเหมือน Natural Minor Scale อีกทีนะครับ Melodic นี่แหละครับนี่คือจะครบนะครับ Minor Scale ทั้ง 3 อันนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Natural Minor Scale Harmonic Minor Scale Melodic Minor Scale ลองไปฝึกกันดูนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างจาก relative ของ key C ก็คือ A minor เป็นคีย์ที่ง่ายที่สุดนะครับจำสูตรของมันไว้คุณก็สามารถเล่นได้ทุกคีย์แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ฝึกเล่นทั้ง 2 มือนะครับแบบฝึกหัดพวกนี้เราสามารถหาฝึกได้จากในหนังสือของ Hanon ก็มีนะครับมีครบทุกคีย์เลยเอาล่ะทีนี้พอเรารู้โครงสร้างของสเกลต่างๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์เพลงต่างๆได้ว่าเพลงนั้นมี อิทธิพลของสเกลตัวไหนมาแต่งหรือมาเขียนยกตัวอย่างเพลงง่ายๆที่ คุ้นกันนะครับลองดูวันเพลงนี้นะครับว่าเขาใช้ สเกลอะไร เป็นไงครับพอทราบคำตอบหรือยังครับว่าเพลงที่สักครู่นี้ที่ผมเล่นไปชื่อเพลง Romance เนี่ยใช้ Minor Scale ตัวไหนนะครับฝากไว้เป็นการบ้านดีกว่านะครับเอาละครับ Minor Scale เนี่ยนอกจากที่จะให้ความรู้สึกที่มันเศร้าๆนะครับถ้าเราจะเขียนเพลงเศร้าๆสักเพลงหนึ่งหรือเล่นเพลงอะไรที่มันความรู้สึกมันเศร้าๆเนี่ยก็ควรจะใช้ Minor Scale นะครับลองมาฟังดูอีกนะครับถ้าเป็นเพลงลักษณะแบบ Minor Scale เนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นแบบไหน ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ Minor scale ก็ยังสามารถที่จะเอามาเล่นเพลงสนุกๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพลงร็อกนะครับใครที่เป็น สาวกชาวร็อกทั้งหลายคงจะคุ้นเคยกับ Minor scale เพลงร็อกหลายเพลงนั้นก็ยังใช้บันไดเสียงของ Minor scale มาสร้างได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเพลงเศร้าๆอย่างเดียว ยกตัวอย่างนะครับ เพลงประมาณนี้ นะครับหรือ นะครับเพลงร็อกในช่วง 70 80 จะนิยมใช้ scale minor เนี่ยมาเขียนเป็นเมโลดี้กันเยอะแยะเลย จะเป็นอะไรบ้างนั้นลองไปค้นคว้าดูนะครับ เพราะฉะนั้นคำจำกัดความของ Minor scale ไม่ได้อยู่ที่ว่าเศร้าได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโดยธรรมชาตินั้นจะออกประมาณนั้น แต่สามารถที่จะเล่นเพลงเป็นเร็วๆได้สนุกสนานได้ หรือเพลงพวกแจ๊สก็นิยมนะครับ ลักษณะของ Minor scale เอาละครับ วันนี้คงจะ กระจ่างในเรื่องของ Minor scale กันนะครับ ลองกลับไปทำดูนะครับทำให้ได้หลาย ๆ คีย์นะครับ ยิ่งคุณรู้สเกลมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เปรียบนะครับ วันนี้ครูโน้ตลาไปก่อน เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ